สวัสดีครับ พวกผมอีกครั้งนะครับ THEDestiny อ่ะ วันนี้เนี่ยผมไปดูวิดีโอวิดีโอหนึ่งมาของช่อง Canserole ที่เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ lol Wild Rift เหมือนกัน แล้วเขาอัพคลิปประมาณว่าไฟล์ในไฟล์เกมอ่ะมันมี spell ใหม่ ที่เรียกว่า spell Mark นะครับ ซึ่งความสำคัญของ spell เนี้ยมันสอดคล้องกับโหมดที่กำลังจะเข้าก็คือโหมด ARAM นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกันว่าโหมด ARAM เนี่ยเป็นโหมดยังไงแล้วก็เล่นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
สำหรับเพื่อนๆที่อยาก donate เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็สามารถ donate ผ่านเบอร์ True Wallet ที่หน้าจอ หรือว่าใต้ description ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
Spell Mark เนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ โดยการกดใช้ครั้งที่หนึ่งเนี่ย เราจะปา snowball ไปด้านหน้า หากโดนศัตรูหรือว่าโดน minion เนี่ย เราจะสามารถกดใช้ได้อีกหนึ่งครั้ง ก็คือการ dash dash ตามเข้าไปที่เป้าหมายนั้นนั่นเอง ก็คือปา snowball ไปโดนปั๊บ กดอีกทีนึงพุ่งเข้าไปหาศัตรูเลย อย่างนี้นะนี่คือเป็น spell เฉพาะที่มันมีเฉพาะในโหมด ARAM เท่านั้นนะ มาแล้วเรามาพูดถึงโหมด ARAM กันบ้าง โหมด ARAM เนี่ยย่อมาจาก all random all mid นะครับ ทุกคนจะได้รับการ random ตัวละคร แล้วก็มีเลนกลางเฉพาะเลนเดียวนะ โดย map ที่ใช้เนี่ยจะเรียก map ว่า Howling Abyss นั่นเอง ก็คือเราจะอยู่ตรงกลาง มาเจอกันตรงกลางอย่างเดียว แล้วก็มาตะลุมบอลกัน ใครเป็นฝ่ายที่สามารถดันป้อมอีกฝ่ายได้ก่อน ก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเอง โหมด All Mid เนี่ยมันมีอยู่หลายเกมเหมือนกันนะ อย่างเกมดังๆก็เช่นอย่างเช่น HoN อย่างเงี้ย ก็เรียกว่า Mid War ใช่ไหม แต่ว่าใน LOL ก็เรียกว่าโหมด ARAM ก็คือ All Random All Mid นั่นเอง ในหน้า interface ของโหมด ARAM เนี่ยแชมเปี้ยนทุกตัวที่เราได้รับมาเนี่ยจะเป็นการสุ่มนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่อยากเล่นแชมเปี้ยนตัวนั้นๆ ที่เราได้รับการสุ่มมาครั้งแรกเนี่ย เราสามารถกดตรงลูกเต๋าเพื่อสุ่มให้ได้ตัวใหม่ขึ้นมาอีก แล้วตัวที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยที่เราได้จากการสุ่มครั้งแรกที่กดเข้าเกมมาเนี่ย อย่างเช่นตอนนี้ผมได้วิกเตอร์ใช่ไหม ผมสุ่มใหม่ได้ทิทาน่ามา ตัววิกเตอร์ที่ผมสุ่มได้ในตอนแรกเนี่ยก็จะไปอยู่แถบด้านบนแทนนะครับ ก็สามารถสลับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปมาตามที่เราอยากเล่นได้เลยนะ อ่าตอนนี้เราเข้ามาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่คือฝั่งสีฟ้าและอีกฝั่งฝั่งสีแดงนะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งเราก่อนก็ได้ มี Nexus อยู่ตรงกลาง มีป้อมสองป้อม มี Inhibitor มีป้อมหนึ่งป้อมสอง ฝั่งนี้เหมือนกัน มีป้อมหนึ่งป้อมสอง Inhibitor แล้วก็ป้อมสองอันแล้วมี Nexus อยู่ตรงกลาง โดยที่เราสามารถซื้อของได้กับตัวนี้นะ
เปิดราคาเลย แล้วเวลาเราซื้อของเนี่ย มันจะซื้อได้แค่หนึ่งครั้ง เข้าใจไหมหนึ่งครั้งก็คือ เราจะไม่สามารถวาร์ปกลับฐานได้ เราไม่สามารถเดินกลับมาซื้อหรือว่ากลับมารีเลือดที่ฐานได้ แต่ว่าเราต้องตาย ตายแล้วถึงเราจะกลับบ้านมาซื้อได้ อ่ะ แล้วก็เลเวลเนี่ย เราจะได้มาเป็นเลเวลสามเลยทีแรก เฮ้ย ผมอัพผิด <laughs> อัพนี้ไปสองทีไม่เป็นไร
ครับนี่ก็คือการเล่นคร่าวๆของโหมด ARAM ที่ผมนำมาเสนอกันในวันนี้นะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรอดูว่าใน Wild Rift เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าการพัฒนาอะไรเสริมเข้ามาหรือว่าถูกลดทอนออกไปอีกทีหนึ่งเราต้องติดตามดูอีกทีนะ แต่ว่าคงใกล้แล้วล่ะที่จะได้เล่นกัน ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่มาให้ข้อมูลที่ผมมีประสบการณ์มาก่อนหน้านี้แล้วกันนะ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ